มาถึงคนวันอาทิตย์นะครับเป็นวันแรกครับไพ่พระราหูพร้อมแล้วนะครับที่จะมาไขดวงของคนแต่ละวันนะครับเริ่มต้นในเรื่องของการงานครับชาววันอาทิตย์ครับเรื่องงานได้ไพ่ที่ชื่อว่าสัจจะ ใครก็ตาม ที่เกิดวันอาทิตย์และคิดว่าฉันจะลงมือทำ จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขาบอกว่าให้เร่งรีบทำครับจะเกิดเรื่องราวดีๆมีความสุขสุขสมหวังดังนั้นเลยเรื่องการงานใครแพลนอะไรเอาไว้ขอให้ลงมือทำจะสำเร็จสมหวังนะครับและมีโอกาสได้ทำอะไรที่เป็นโปรเจกต์เก่าค้างคาด้วยนะครับจะได้เคลียร์แล้วล่ะฮะรวมถึงเรื่องของการเรียนครับดีวันดีคืนครับเรื่องการเงินครับมีเงินไหลมาเทมา รายได้เสริมจะทำเงินให้คุณครับความรักคนโสดต้องโสดก่อนคนมีคู่ต้องเติมความหวานให้กันเรื่องของสุขภาพครับต้องบอกว่าข่าวดีครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้เจ็บคอไม่สบายไอกระดอกกระแดกนะฮะสุขภาพร่างกายจะดีวันดีคืนครับรวมถึงเรื่องโชคลาภครับขอพรพญานาคขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดเรื่องราวดีๆกับคนวันอาทิตย์ครับเลขนำโชคครับคือหมายเลข6 5 9 8 7ครับใครดูคลิปนี้ลองดูครับเลขนำโชคของวันอาทิตย์นั้นโดดเด่นเป็นสง่าราศีแล้วก็ดวงของคนวันอาทิตย์ครับมีเกณฑ์มีโชคครับภาพรวมดวงครับอยู่ในทิศทางที่ดีครับให้ระวังเรื่องความรักเท่านั้นเองครับนอกนั้นชีวิตดีงามครับแต่ถ้าเกิดท่านอยากจะรู้ดวงแบบเจาะลึกตามวันเดือนปีเกิดของท่านนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับเอาละฮะนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ มาถึงคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะใครๆที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกเป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะ ดูสิครับว่าเรื่องงานของท่านเป็นยังไงบ้างโอ้โห ต้องบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับคนวันจันทร์ใน ดวงช่วง2สัปดาห์นี้นะฮะงานจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรก็ได้รับการ support ช่วยเหลือถือว่าดวงดีมากๆในเรื่องงานครับรวมถึงเรื่องการเรียนด้วยครับเอาตัวรอดได้ครับเรื่องการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีและมีความสุขมากๆครับดังนั้นเลยครับคนที่เกิดวันจันทร์ทำงานหนึ่งเลยฮะต้องได้เงินแน่นอนครับแล้วก็มีรายได้มีการเงินที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเก็บเงินออมเงินถือว่ามีเหลือกินเหลือเก็บนะครับความรักคนโสดมีข่าวดี คนมีคู่ความรักหวานชื่นลื่นลมดูแลเอาใจใส่กันนะครับความรักมีเกณฑ์สมหวังนะครับเรื่องของสุขภาพครับอันนี้ต้องระมัดระวังครับคนวันจันทร์ระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายในช่วง2สัปดาห์นี้ครับดูแลตัวเองออกกำลังกายครับออกกำลังกายมากเกินไปก็ระมัดระวังบาดเจ็บด้วยเพราะนั้นเนี่ยชาววันจันทร์ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับและเรื่องโชคลาภครับก็มีเกณฑ์มีโชคนะครับขอพรกับพระศรีวลีดวงของท่านก็จะมีโชคนะครับมีเกณฑ์นะ เลขนำโชคคือหมายเลข6 5 9 8 4ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะอยากดูดวงแบบเจาะลึกทักไลน์อาจารย์โจครับ